ความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับเงินผู้สูงอายุนะ ย้ำอีกครั้งว่าอาจจะต้องรีบไปยืนยันตัวตน ที่ธนาคารกรุงไทยแล้วก็ผูกพร้อมเพย์กับธนาคารใดก็ได้ การจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย แล้วก็ได้รับบัตรในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐในปี 2565 ผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะได้เงินเพิ่มคนละ 100 บาท 6 เดือนด้วยกัน ฉะนั้นแต่ละคนก็จะได้ 600 บาท โดยมีวิธีการดำเนินการเพื่อรับเงินดังนี้ 1. ไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทยและผูกพร้อมเพย์กับธนาคารอะไรก็ได้ กับเลขบัตรประชาชน เงินจะโอนผ่านพร้อมเพย์ที่ได้ผูกไว้กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้น และ 2. ผู้สูงอายุที่ป่วยติดเตียง พิการ ติดต่อธนาคารกรุงไทยกรอกแบบฟอร์มมอบอำนาจให้กับบุคคลอื่น ไปดำเนินการยืนยันตัวตนแทนได้ เพื่อรับเงินผ่านบัญชีของผู้ที่ได้มอบอำนาจ สำหรับผู้สูงอายุที่ไม่เคยยืนยันตัวตนและผูกพร้อมเพย์ก็อยากให้รีบดำเนินการให้แล้วเสร็จ ในส่วนของรายละเอียดต่างๆในเรื่องของการรับเงิน ให้คุณดูตารางด้านล่างนี้